เอ้ยโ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 ย สวัสดีผู้ noob ทั้งหลายนะครับผม วันนี้รู้จากปกคลิปแล้วก็ชื่อคลิปเนี่ยก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับว่ามาทำอะไร ก็ในอัปเดต2เนี่ยนะครับจะมีการอัปเดตหลาย ๆ อย่างที่ทุกคนนั้นแบบว่าค่อนข้างเครียดแล้วก็ผมสังเกตดูผู้เล่นคือผู้เล่นลดลงไปพอสมควรนะครับผู้เล่นเนื่องจากว่าอัปเดตเนี่ยมันเล่นค่อนข้างที่จะยากมากนะครับแล้วก็ใช้คนเล่นเนี่ยเยอะ แล้วด่านเนี่ยให้ของรางวัลที่ผมคิดว่าตอบแทนเนี่ยน้อยมากนะครับและในอัปเดตเนี้ยผมก็รู้สึกเหมือนกับทุกคนนะว่าแบบ มันไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับ มันไม่ค่อยน่าเล่นสักเท่าไหร่นะสำหรับอัปเดตเนี้ยมันอีเวนต์เยอะมันอีเวนต์นะเว้ยอีเวนต์เยอะนะแต่ว่ามันขาดอะไรไปนั่นแหละเหมือนอีเวนต์อ่ะมันดีนะมันทำมาดีนะครับแต่ว่า มันยังไม่ได้ตอบสนองความต้องการเราได้มากขนาดนั้นแล้วก็ มันยากเกินไปด้วยของรางวัลก็ให้น้อยนะครับและลงนานมาก ลง10กว่านาทีได้ coin เนี่ยประมาณ 8-10 อัน ก็มันใช้เวลานานมากครับในการเล่นจริงๆ และ ผู้พัฒนาเนี่ยอยากให้ใส่ใจเรื่อง ว่าทุกคนเนี่ยไม่ได้มีเวลาเล่นเกมนี้แล้วก็ไม่ได้มีเวลา อยู่เกมนี้ทั้งวันนะครับก็จะแบบว่าคิดแค่นิดนึงแต่ว่าเราก็มาเข้าเนื้อหาหลักกันดีกว่าครับ <laughs> เหมือนมันระบายช่วงแรกอะเนาะแล้วก็ มาดู tier list กันดีกว่านะครับผม รับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ Fzshop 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 เฮ้ยร้านอะไรวะบริการฟาร์มเกมจนเครื่องแทบน็อกเฮ้ยจริงป่ะรับฟาร์มเวลรับฟาร์มเพชรรับฟาร์มของ กด game pass rate 5อู้หูช็อก
เฮ้ยช็อกจริงนะเนี่ย
มีสัตว์เลี้ยงทีเล็กดิสโก้บี เห็นแบบนี้บอกเลยว่าถูกดี
ลด 50% ด้วยนะ
ทักหาได้ไม่ยาก Facebook มี Fzshop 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 และนี่คือหน้าต่าง tier list ของเราเนาะ tier list เนี่ยจะไม่คิดอะไรมากนะครับมี2อย่างนะคือ ตัวละครตัวใหม่เนี่ยผมไม่มีรูปในการแคปนะครับผมก็เลยว่าจะมาดูตรงนี้แทนให้ทุกคนมาดูตรงนี้แทนนะครับส่วนตรงเนี้ยผมก็จะให้เหมือนเดิมนะผมก็จะเรียงเหมือนเดิมเอาตัวที่ไร้ประโยชน์ไว้ก่อนนะครับ ตัวที่ไร้ประโยชน์ไว้ก่อนอ่ะ ไปก่อนไปก่อนไปก่อนม็อบ นารูโตะ อิตาโดริ แล้วก็ไอ้นี่เหรอไอ้นี่ไว้ C แล้วกันเนาะเกรเนี่ยผมอยู่ให้ B นะ ไอ้นี่ไว้นี่เลย พวกนี้คืออธิบายไปหมดแล้วนะเดี๋ยวผมขอเก็บไว้ก่อนแล้วก็มาดูกันว่าอัปเดตนี้ตัวอะไรจะดีนะตัวนี้ไม่เท่าไหร่ตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะ โอเค ไอ้นี่ก็อยู่นี่เลยเลโอก็อยู่นี่เลยไม่ต้องไปไหนละ โอเคจะเหลือไว้ประมาณนี้นะครับไว้สำหรับอธิบายเนาะ อ๋ออันนี้ไว้ตรงนี้ นี่ไว้ตรงนี้ นี่ไว้ตรงนี้โอเค จะเหลือไว้ประมาณนี้เนาะมา โอเคครับ ตอนนี้ผมขอให้โซโลไว้ที่ A เนาะโซโล โซโลเนี่ยจะอยู่ A นะ เพราะว่าเป็นตัวตัดโล่ แล้วตอนนี้ตัวตัดโล่มีค่อนข้างมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะมาเยอะ อ่ะเดี๋ยวเราไล่จากตรงนี้ก่อน อุนคิล่าครับ อุนคิล่าผมยังให้เป็น meta อยู่นะเดี๋ยวผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น meta ก่อน Meta นะครับ meta พวกนี้คือเอาแบบเข้าใจง่ายนะยูโน่ตรงนี้ก็เอาไว้ B แล้วกันนะ ตัวกระจอกกระจอกเลย สุคุนะตอนนี้ยังให้ meta อยู่นะครับ สำหรับสุคุนะเนี่ยเป็นตัวตัดเลือดเนาะ ตัวตัดเลือดตอนนี้ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับในอัปเดต2แล้วก็สามารถลุยด่านได้แบบ ต่อให้แพ้ธาตุหรือว่าไม่ชนะธาตุก็ยังเอาไปลงกันอยู่นะ ฟรีเลนครับฟรีเลนสำหรับ patch นี้ค่อนข้างจำเป็นนะครับ เพราะว่าถ้าตัวอีเวนต์เนี่ยมันต้องใช้ธาตุส้มเนาะถ้าธาตุส้มต้องชนะเนี่ย เราต้องใช้ฟรีเลนแน่นอนครับ โกโจผมให้ A แล้วกัน เพราะว่าไม่มีใครใช้แล้ว จริงๆ อยากให้ B ด้วยซ้ำนะ แต่ว่าเผื่อน้องๆอวยนะครับ ตัวไคโอนะครับ ผมก็อยาก <laughs> ผมให้ A แล้วกัน เพราะมันเป็นตัว buff นะ เป็นตัว buff ที่ใช้ได้ แล้วก็ตัวนี้ครับซีโร่ ซีโร่เนี่ยผมก็ยังให้ A พอๆกับตัวของไคโอนะ มันก็ buff เหมือนกันแต่ buff น้อยกว่าไคโอนะครับ ตอนได้หนวดดำหนวดดำนี่ผมให้ meta เลยนะ เป็น meta slow ครับ ไม่มีตัวไหนที่ slow ได้อีกแล้วแหละ มันคงไม่มีตัวไหนที่ slow ได้อีกแล้วนะครับ ต่อไปมีฮอก มีฮอกนี่ผมไม่รู้จะให้ meta ดีไหมอ่ะ เพราะว่าใน patch เนี้ยมันก็ไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้นนะ แต่ถ้าใครสำหรับลง trial อะไรเงี้ยมันก็จำเป็นนะผมให้ A แล้วกัน A กึ่มๆนะครับ มันดีนะ แต่ว่ามันยังดีไม่สุดนะครับ เพราะว่าตัวอื่นๆพวกนี้มันเอาไปลงอีเวนต์ใหม่ได้ดีกว่านะครับ ต่อไปตัวนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นอกจาก arena นะครับ เล่น arena ง่ายกว่า เล่น arena ดีกว่านะครับ เอาไปเล่น arena เนาะตัวนี้ ก็ยังไม่มีบทบาทอะไรในอีเวนต์หลักนะครับ ยังเฉยๆเนาะ ต่อไปเวนัส เวนัสนะครับ ตัวนี้ให้ meta นะครับ ให้ meta เพราะว่าด่านใหม่เนี่ย ตัวธาตุส้มเนาะ เวลาธาตุส้มชนะธาตุม่วงเนี่ย ตัวนี้ก็จำเป็นที่ต้องเอาไปนะครับ ถ้าใครมีหนึ่งในตัวเนี้ยฟรีเลนกับตัวของเวนัสเนี่ย เอาไปด้วยก็ดีนะครับ เวนัสเนี่ยมันจะเป็นตัว Dynamic AOE เนาะ เวลาอัพตันเนี่ยมันจะสามารถย้ายวง AOE มันเนี่ยไปที่ไหนก็ได้เว้ยใน map และ ด่านอีเวนต์ใหม่อ่ะมันค่อนข้างจำเป็นเนื่องจากว่ามันมีถังน้ำ ถังน้ำแล้วเราต้องมาขายตัววางใหม่ขายตัววางใหม่มันเสียเวลาครับ ก็เลยว่าใช้เวนัสเนี่ยเอาวงมันเนี่ยไปตีถังเลยจะดีกว่าและคุ้มกว่าเนาะ ต่อไปตัวเงินนี่ก็ยังให้ meta เหมือนเดิมมันเพราะตัวเงินมีตัวเดียวนะครับ <laughs> เอเลนนี่ผมให้ meta ว่ะ patch นี้ผมว่าผมให้ meta นะ ผมคิดว่าผมให้ meta ดีกว่า เพราะว่าตัวเอเลนเนี่ยตอนเนี้ยมันเป็นตัวตัดโล่เนาะแล้วด่านใหม่เนี่ย ด่านอีเวนต์ใหม่เนี่ยก็เห็นคนใช้เยอะแยะนะครับเอเลนมันไม่ได้มีแค่ว่าตัดโล่อย่างเดียวเนาะเพราะว่ามัน มันเรียกมอนด้วย มันเรียกมอนด้วยแหละและถ้าชนะธาตุเนี่ย ตัวนี้ก็ ถ้าปั้นตันก็ยังมี damage เอาไว้ลุยอยู่นะครับ ถือว่าเก่งมากๆสำหรับอีเวนต์ใหม่ ต่อไปอาคาอินุ ตัวนี้ผมให้ meta ครับ เป็น meta ธาตุไฟที่ติด burn เนาะ มันติด burn และ มัน damage ค่อนข้างแรงมากๆครับสำหรับใครที่ไม่มีนะ เอามาลงได้ครับไปหามาลงได้ ไปลง Trial 2 มาให้ได้นะครับ ตัวนี้จำเป็นมากๆครับสำหรับ ID เนาะติดไว้เลย ติดไว้ใน ID เลยนะครับ นี่ครับต่อไป ตัวนี้ตอนนี้หมด มันเอาไว้ B ได้ไหมตอนนี้น่าจะเอาไว้ B นะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวอื่นๆเนี่ยเก่งๆเนี่ยเยอะละ และตัวนี้เอามาปั้นไว้สำหรับต้นเกมแหละ ต้นเกมเนี่ยดีนะครับ เอาไว้สำหรับผู้เล่นใหม่เนาะเล่นถึงช่วงกลางเกมเนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้า end game เนี่ยก็ยังไปไม่ถึง ตัวนี้นะ พวกนี้ก็ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ <laughs> หลาย ๆ ตัวเนาะถ้าผมแบบ มีความคิดเห็นที่ค่อนข้างขัดกับทุกคนเนี่ย สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ว่าใครมีความเห็นต่างยังไง แต่ว่าอันนี้ผมก็จะมาเล่าในมุมมองของผมเองนะครับ ต่อไปซงจินวู ซงจินวูผมให้ A นะ ถ้าเป็นน้ำธาตุม่วงอะ damage ธาตุม่วงใช่ปะ มันก็ยังไม่ได้มากขนาดนั้นนะ ถ้า damage ธาตุม่วงนะครับ โอเค ต่อไป ซีกซีกเนี่ยผมให้ meta พอๆกับตัวของอาคาอินุเลยนะซีกอะ ซีกนี่เป็น damage ธาตุน้ำที่แรงมากๆครับ แล้วก็ตีไกลมากเนาะ damage เนี่ยมันเวอร์มากครับสำหรับซีกนะ มันค่อนข้างเวอร์นะครับ ต่อให้แพ้ธาตุเนี่ยมันก็ยังเก่งอยู่ แล้วไปลงอีเวนต์ใหม่อ่ะมันมีมุมวางไง แล้วถ้ามันมีมุมวางมันก็สบายนะครับ ตัวนี้ ซีกนะ เอาไปเล่นได้เลยครับ สามารถหาเล่นได้เลย S d ผมก็ให้ meta นะครับ เป็น meta แช่แข็งเนาะ แล้วก็มี damage พอสมควรเลย damage เนี่ยก็ไม่ได้น้อยนะครับ20,000เนาะ ประมาณ 20,000แล้วก็แช่แข็งมีหยุดเวลาด้วย ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้อัพตันก็คงไม่อัพตันกันหรอกเนาะ เอามาแช่แข็งอย่างเดียวอะ ระดับอันบอลที่เอามาใช้แค่แช่แข็งนะครับ <laughs> เพราะมันก็ค่อนข้างดีมี damage หน่อยนะ อ่ะต่อไปโกคู Super God โกคูนะครับผมก็ให้ rank B แล้วกัน จริงๆอยากให้ rank A นะ แต่ว่าความสามารถมันก็ยังไม่เทียบเท่ากับพวกนี้เนาะ มันถามว่ามันโอเคไหมมันก็คงอัพไม่ตันอะถ้าเอามาเล่นนะเนาะมันเอามาเล่นต้นเกมอะต้นเกมตอนนี้ก็มีเยอะแล้วนะครับ อ่ะต่อไปอควาผมให้ C เลยแม่งกระจอกที่ไหน ต่อไป S ครับ S เนี่ยผมให้ A นะ S เป็น damage burn ที่ค่าวางน้อยครับประมาณ 825 เนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณ 800 กว่าๆนี่แหละ และเป็น damage burn ที่ตี AOE ตั้งแต่แรกเนาะ มันค่าวางน้อยครับ แล้วก็ตีไม่ได้เบาเลยนะ ตีแรงพอสมควรเลย ค่อนข้างแรงเลยนะ ตัวนี้ก็แนะนำครับสำหรับใครที่หาอะไรอะไรอยู่นะ ก็แนะนำตัวนี้ครับ ต่อไป นารูโตะร่างนี้เหรอให้ B แล้วกัน เป็นตัวที่มีความเร็วนะ แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้น end game นะครับ โบลี่ผมให้ A เลยนะ โบลี่ผมยังให้ A อยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวธาตุเขียวเนาะ และธาตุเขียวเนี่ย damage ตัว damage ธาตุเขียวมีแค่กี่ตัวเอง มีมิวฮอคใช่ป่ะ กับอุคิเอร่า ตัวนี้ก็วางไว้ต้นเกมเนี่ยสำคัญมากๆครับ ก็ค่อนข้างดีมากๆ เออร์วิน เออร์วินผมอยากให้ meta นะ เพราะตัวเนี่ยมันค่อนข้างดีนะครับ ถ้ามาเล่นหลังๆเนี่ย แต่ว่ายังให้ A ดีกว่า เพราะว่าถ้าเราเอาเงินมาอัพมันเนี่ย ถ้ามีตัวพวกนี้อัพตัวพวกนี้ดีกว่าเนาะ ไปอัพซีกดีกว่าอะไรเงี้ย เออ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวใหม่กัน ตัวใหม่นี่มีตัวอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี คิรัวเนาะ คิรัวเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผมให้ระดับไหนดี แต่ว่าผมจะให้ meta ไว้ก่อนนะ ตัวเนี้ยเป็น meta ธาตุม่วงสำหรับผมเลยนะครับ ตัวคิรัวนะ คิรัวคิรัว ใครมีเนี่ยผมแนะนำให้หานะครับ แนะนำให้หาเพราะมันอัพมาจากแค่ร่าง4ดาวนะ ร่าง4ดาวเนี่ยรับจบเลยนะครับ ร่าง4ดาวมันหาได้จากในตู้เลยนะครับ หาสุ่มได้จากในตู้แล้วเอามา EVO เนี่ย เป็น damage ธาตุม่วงที่ meta มากๆครับ ทุกคนเห็น damage มันน้อยแค่นี้แค่นี้ใช่ปะแต่ว่า speed มันเนี่ยโคตรเร็วนะครับ โคตรเร็วเรียกได้ว่าเทียบเท่ากับพวก อุชิล่าหรือมีฮอคได้เลยนะครับ และอัพไปถึงขั้นสุดท้ายเนี่ยมันเป็น Full AOE Full AOE เนี่ยเก่งมากครับ แล้วมันตีวงทั้งวงใช่ป่ะตัวอื่นๆเนี่ยมัน damage เยอะนะครับ แต่ว่ามันจะตีแบบตีค่อนข้างจำกัดพื้นที่ แต่คิรัวเนี่ยไม่ใช่ครับคิรัวเนี่ยตัดออกไปเลยนะ เป็นตัวที่ตี Full AOE แล้ววงไม่ได้น้อยนะครับ วงกลางๆอ่ะวงแบบก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ใหญ่อยู่นะครับ คือมีก็หานะจำเป็นมากครับสำหรับ patch นี้ ตัว meta น่าจะ meta อันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับสำหรับตัวนี้นะคิรัว หาได้หาครับ ต่อไปเมอร์คิวรี่นะครับ ตัวนี้ ผมน่าจะให้แค่พวก rank B หรือ rank A นะ น่าจะให้เต็มที่ rank B ครับ ตัวนี้เมอร์คิวรี่กลาเดียนนะ ตัวนี้เป็นตัวตัดโล่สำหรับผมครับ ตัวนี้เป็นตัวตัดโล่ที่ค่าวางก็น้อยนะ แต่ damage เยอะนะครับ ตัวตัดโล่ธาตุน้ำนะครับ ตัวนี้ ไม่ค่อยสำคัญมากเท่าไหร่ ถ้าจะเอามาเล่นในพวกธาตุน้ำนะ ธาตุน้ำแข็งอะ่ะ เพราะว่า damage ธาตุน้ำแข็งก็ยังมีพวกซีกอยู่นะครับ แล้วก็ S d ก็ใช่นะ สำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวตัดโล่ธาตุน้ำแล้วกันเนาะ ตัวตัดโล่ธาตุน้ำนะครับ มีตัวอะไรอีก มีตัวตู้ลับเนาะ ตัวตู้ลับจาก ตู้วายนะครับ ในตู้วายเนี่ยจะ มีตัวของ Spider Boss เนาะ เดี๋ยวผมมาดูตรงนี้ดีกว่า ถ้าเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยมันจะขึ้นมาอยู่นะครับ เป็น Spider Boss ระดับ Unborn ตรงนี้ ก็ให้ meta ครับ ตัวนี้ยังให้ meta อยู่สำหรับ Spider Boss นะ หรือว่าคูโรโร่นั่นเอง ตัวคูโรโร่เนี่ยเก่งมากๆครับสำหรับใครที่อยากหานะ ตัวมันเนี่ยอัพขั้นสุดท้ายจะเป็นตีระยะยาวใช่ปะตีทางยาวนะครับ แล้วก็จะสุ่มมอนมาตีนะ ท่ามันค่อนข้างเท่นะครับ แล้วก็ตีเหมือนจะมีติดพิษด้วยใช่ปะ มีติดพิษนะเป็น skill กด skill กดติดพิษถ้ามันจะนับเป็นแบบเวลาเอาอะนับเป็นเวลานะครับครบกำหนดเวลาปุ๊บเนี่ยระเบิดและระเบิดแรงมากแต่ไม่มีผลกับบอสนะครับ แต่ก็ยังให้ meta อยู่ว่าตัวมันก็ค่อนข้างเก่งนะ ต่อไปตัวอะไรเอ่ย เป็นคอกโคไดนะครับคอกโคไดเนี่ย จริงๆผมไม่อยากให้ meta เท่าไหร่นะ เพราะตัวมันค่อนข้างน่าผิดหวังครับสำหรับตัวมันเรียกว่าตัวฟรีได้ไหมเพราะว่ามันแค่ลงอีเวนต์เอาอะลงอีเวนต์พอได้เหรียญครบใช่ปะก็ไปแลกเป็น การันตีเนาะเอาการันตีมานะครับ ก็ไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นอ่ะ เพราะว่าตัวมันเนี่ยเป็น อัพขั้นสุดท้ายเป็นตีวงเฉยๆนะครับ damage ก็ไม่ได้เยอะมากมายนะแล้วก็ไม่ได้ติดสถานะอะไรเยอะด้วยนะครับแต่คนก็ยังให้ meta เดี๋ยวให้ meta เป็นลำดับท้ายๆเลยก็ได้นะครับ ต่อไปจะมีตัวของกิยูเนาะกิยูไม่ได้เก่งมากครับแต่ว่าก็เก่งพอสมควรเก่งแต่ไม่ได้ถึงกับขั้นว่าเก่งถึง end game นะ ถ้าใครได้เนี่ยก็เอามาปั้นได้ครับสำหรับเอาไว้อวยก็ได้ครับมันเก่งประมาณหนึ่งเลย ต่อไปจะเป็นชาร์กนินจานะครับ ตัวชาร์กนินจาเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันเก่งมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าผมยังไม่เห็นรีวิวมากมายนะแต่ผมก็ยึดตามหลักของเกมไว้ก่อนนะครับคืออันนี้เป็น tier list ของเกมว่าเขาให้มาประมาณ rank A นะครับก็คืออาจจะมี damage พอสมควรเลยแล้วก็ท่าเนี่ย ไม่รู้ว่าท่ามันเป็นยังไงเฉยๆนะครับ แต่น่าจะเก่งมากใครมีก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับแต่น่าจะให้ระดับ A เนาะอ่ะทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับอัปเดต2ไม่รู้ว่าทุกคนพอใจกันไหมแต่ว่าถ้าผมข้อมูลผิดพลาดประการใดผมก็ขอโทษมาในที่นี้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า